โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มายามเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครอง และเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ กลับมาพบกับครูว้ากันอีกเช่นเคย ในสัปดาห์ที่สองของการเปิดภาคเรียน ในสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วย กลางวัน กลางคืน และในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่อง ลักษณะของดวงอาทิตย์ ลักษณะของดวงอาทิตย์ก็คือ ดวงดาวดวงหนึ่งที่มีลักษณะกลม สีแดงอมส้ม และมีแสงสว่างในตัว เป็นสัญลักษณ์ของเวลากลางวันนั่นเองค่ะ จะปรากฏขึ้นในตอนเช้า และหายไปในตอนเย็น และแสงของดวงอาทิตย์ที่ทำให้โลกสว่าง มีความอบอุ่น เรียกว่าแสงแดดนั่นเองค่ะ และในวันนี้ครูว้ามีนิทานมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ เด็กๆจะต้องตั้งใจฟังและตั้งใจดูกันนะคะ
นิทานเรื่อง ลมกับพระอาทิตย์ วันหนึ่ง ที่อากาศสดชื่นแจ่มใส ลมและพระอาทิตย์ได้มาพบกัน
สวัสดีพระอาทิตย์ วันนี้อากาศดีจริงๆเลยนะ คงเป็นเพราะข้าแน่ๆเลย สวัสดีลม แต่ข้าว่าเป็นเพราะแสงแดดอ่อนๆของข้ามากกว่า
ทั้งสองได้ถกเถียงกันว่าใครคือผู้ที่แข็งแกร่งมากกว่ากัน จนในที่สุดก็มีนักเดินทางเดินทางผ่านมาพอดี ทั้งสองจึงตกลงกันได้ว่า หากผู้ใดสามารถทำให้นักเดินทางถอดเสื้อผ้าที่สวมใส่ออกจากตัวเขาได้ เมื่อนั้นก็จะได้เป็นผู้ชนะ
ได้เลย มาดูซิว่าเจ้ากับข้าใครจะชนะ ได้เลย งั้นข้าให้เจ้าเริ่มก่อนเลยก็ได้
เมื่อได้คุยกันจบ ลมเป็นฝ่ายเริ่มก่อน มันไม่รอช้า มันรวบรวมพละกำลังทั้งหมดที่มีอยู่ เป่าลมใส่นักเดินทางอย่างแรง ด้วยแรงลมที่แรงมาก นักเดินทางจึงรีบกระชับเสื้อให้แน่นแนบติดลำตัว เพื่อไม่ให้เสื้อผ้าปลิวสะบัด
โอ้ย ทำไมไม่ยอมถอดสักทีนะ ข้าจะหมดแรงแล้วเนี่ย ได้เวลาของข้าแล้วล่ะ คอยดูนะ
หลังจากนั้น พระอาทิตย์ก็เริ่มลงมือ พระอาทิตย์ค่อยๆเริ่มฉายแสงเจิดจ้าทีละนิดทีละนิด นักเดินทางก็เริ่มรู้สึกร้อนขึ้นเรื่อยๆ และพระอาทิตย์ก็ได้ส่องแสงให้จ้ามากขึ้น มากขึ้น ด้วยความร้อน นักเดินทางจึงเดินต่อไปไม่ไหว เขาจึงมาหยุดที่บึงน้ำแห่งหนึ่งพอดี ด้วยความร้อนและความเหนื่อยล้า เขาจึงถอดเสื้อผ้าออก และได้ลงไปเล่นน้ำเพื่อคลายร้อน ดังนั้น พระอาทิตย์จึงเป็นฝ่ายชนะในที่สุด
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การโน้มน้าวชักชวนย่อมได้ผลดีกว่าการใช้กำลังบังคับข่มขู่
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย แต่เอ๊ะ มีเด็กคนไหนจำได้ไหมเอ่ย ว่าพระอาทิตย์ทำอย่างไร ให้นักท่องเที่ยวถอดเสื้อผ้าที่สวมใส่ออกจากตัวได้ เด็กๆอาจจะมีคำตอบในใจอยู่แล้ว ครูว้าขอรบกวนท่านผู้ปกครอง ถ่ายคลิปวิดีโอขณะที่เด็กๆตอบคำถาม พระอาทิตย์ทำอย่างไร ให้นักท่องเที่ยวถอดเสื้อผ้าที่สวมใส่ออกจากตัวได้ ส่งมาให้คุณครูว้าได้ชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูว้าขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย